ฟางปิง คุณมากเกินไปแล้ว แผนของคุณคืออะไร คุณจะเอาชนะพวกเขาหรือเปล่า หรือทำงานร่วมกับพวกเขาเพื่อเอาชนะฉัน ถ้าฉันรวมกลุ่มกับคนอื่นเพื่อเอาชนะคนคนหนึ่ง ความสามารถของฉันจะไม่แสดงออกมา หากเราสองคนขัดแย้งกับส่วนที่เหลือ อย่างน้อยมันก็จะไม่น่าอายแม้ว่าเราจะแพ้ก็ตาม คณบดี พวกเขาจะได้รับรางวัลเป็น 50 คะแนนวิชาการ หากพวกเขาเอาชนะฉันได้ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันสามารถเอาชนะพวกเขาได้ 1 คะแนนทางวิชาการสำหรับการเอาชนะศิลปินที่ไม่ใช่ทหาร 5 คะแนนทางวิชาการสำหรับการเอาชนะศิลปินศิลปะการต่อสู้ รองอธิการหวงขี้เหนียวมาก แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย คุณเป็นจริงๆ เฮ ฟู่ชังติง คุณทำงานร่วมกับผู้ชายคนนี้หรือเปล่า ถังซ่งทิงศิลปินศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่ง โอ้ ถังซ่งทิง ฉันไม่คาดหวังว่าแม้แต่คุณก็จะเข้าโม่ตู่ได้ด้วยความสามารถของคุณ คุณกำลังพูดอะไร ดี ฟางปิงและฉันจะกำจัดขยะ แต่เบื้องหลังของฟางปิงและฟู่ชังติงคืออะไร ฟู่ชังติง เป็นปรมาจารย์หนุ่มที่รู้จักกันดีในเมืองหลวง เขาเป็นนักสู้อันดับหนึ่งที่ได้ขัดเกลากระดูกของเขาสองครั้ง และเขากำลังทำการเสริมแกร่งกระดูกขาขวาของเขาสำเร็จแล้วฮึอาจารย์หนุ่มเขาไม่ได้มีความหมายอะไรในโม่ตู่สำหรับฟางปิงเขามาจากครอบครัวธรรมดาธรรมดาในหนานเจียง ซันซิตี้ เขาเป็นศิลปินที่ไม่ใช่นักสู้ ซึ่งสร้างกระดูกของเขาขึ้นมาสองครั้ง และเขาเป็นผู้ทำประตูสูงสุดในเมืองรุยหยาง ผู้ชายคนนี้น่าจะเสริมแกร่งกระดูกของเขามากกว่าสองครั้ง เมื่อพิจารณาจากสถานะปัจจุบันของเขา ฉันคิดว่าเขาได้ทำการตีกระดูกเรียบร้อยแล้วถึง3ครั้งแล้ว ที่ปรึกษาการสอนที่โรงเรียนอาวุธถังฟง อันดับ 6 ที่จุดสูงสุดของเขา เขามาจากหนานเจียง เมืองซันเขาไม่ใช่คนจากโรงเรียนมัธยมหมายเลขหนึ่งของซันซิตี้ใช่ไหม ที่ปรึกษาการสอนที่โรงเรียนอาวุธ โจซื่อผิงระดับกลางอันดับ 6 ตามบันทึกของเขา เขามาจากโรงเรียนมัธยมหมายเลขหนึ่งของเมืองซันซิตี้จริงๆ โรงเรียนมัธยมหมายเลขหนึ่งของซันซิตี้เหรอ นั่นฟังดูคุ้นเคยมาก ขณะที่ฉันจำได้ว่าเด็กมีปัญหานั้น หวังจินหยางก็เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนนั้นเช่นกัน เขามาที่โม่ตู่เมื่อปีที่แล้วเพื่อก่อปัญหา ที่ปรึกษาการสอนที่โรงเรียนอาวุธ ไปโรซีอันดับ 5 ที่จุดสูงสุดของเธอ ผู้ชายฟางปิง คนนั้นไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้ว่ามหาวิทยาลัยศิลปะการต่อสู้หนานเจียงพยายามรับสมัครเขาโดยเสนอเงินจำนวนมากโฮเขาใช่หรือไม่ หวังจินหยางจะเป็นคนกลางจัดการเรื่องนั้นได้ไหม ที่ปรึกษาการสอนที่โรงเรียนอาวุธ ซูเจี้ยนโจ ระยะเริ่มต้นอันดับที่ 6 เท่าสู้พูดถูกที่ปรึกษาการสอนที่โรงเรียนอาวุธ หลัวอี้ฉวนระดับกลางระดับ 6 ดูเหมือนว่าฟางปิงและหวังจินหยางจะไม่มีความสัมพันธ์แบบธรรมดา ที่ปรึกษาการสอนที่โรงเรียนอาวุธหลู่เฟิงโหรอันดับ 6 ณ จุดพีคของเธอ วูส แบม กระหน่ำ อ่อนแอมาก วูส หลบหลีก คว้า วูส บีเสร็จ คุณกำลังให้คะแนนชั้นฟรีใช่ไหม หายใจแรง ชนชนชน แพน ฮับฮับการต่อสู้กับพวกเขาหลายร้อยคนทำให้ฉันหมดพลังไปมากเกินกว่าที่ฉันคาดไว้ ทัดทัดทัด วูส บีเสร็จ เร็วมาก ไม่ใช่เวลาที่จะตกอยู่ในความงุนงง หมายเลขหนึ่งในบรรดาน้องใหม่ที่เข้ามาเจ้าเล่ห์ศิลปินศิลปะการต่อสู้ที่สร้างกระดูกของเขาขึ้นมาสองครั้ง ตี คุณสามารถยืนหยัดได้ คุณได้นำการฝึกท่าทางของคุณไปใช้ให้เกิดประโยชน์ วูส ฉันจะเอา 50 แต้ม